สวัสดีครับอยู่กับรายการ
สาระเดฟใน
สามนาทีอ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 ี
อีอีอีวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ในวันนี้ผมเราจะมาอยู่กับ สาม คำหลักๆครับผมนั่นก็คือคำว่า encoding encryption แล้วก็ hashing นั่นเองครับสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร
คืออะไรฮะ โอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยรู้จักเลย
ไม่ ไม่ไม่เนียนอ่ะอืม
<laughs>
โดยเราจะต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องราวของเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องนะในการที่เราครับผมจะแปลงจากข้อมูลข้อมูลหนึ่งไปเป็นอีกข้อมูลหนึ่งครับพื้นฐานที่สุดเลยนะการแปลงในที่นี้ครับมันจะแปลงจากข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่มนุษย์อ่านไม่รู้เรื่องแหละแต่คอมพิวเตอร์เข้าใจ
ครับ ครับ อืม
ให้กลายเป็นข้อมูลอีกประเภทหนึ่งครับที่มนุษย์เนี่ยเข้าใจกันนั่นเองครับ
อืม
อ่าโดยหลักการในการแปลงที่แบบง่ายที่สุดตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า encoding นั่นเองครับโดยการ encoding ในที่นี้มันจะแปลงจากตัวเลขชุดหนึ่งอ่ะอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอักษรตัวหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ อืม อืม
อย่างเช่นสิ่งที่เราเห็นขึ้นมาบนหน้าจอนี้ปิ๊งนี่คือ ASCII table นั่นเองครับ
โอ้ ครับ
นั่นก็คือถ้าเราเก็บข้อมูลเป็นตัวเลข หกสิบห้า ครับไว้ในคอมพิวเตอร์ การที่เราครับผมทำการ encoding ตรงนี้เนี่ยมันจะแปลงให้กลายเป็นตัว A พิมพ์ใหญ่ให้เราครับดังนั้นแล้วผมการที่เราเห็นในข้อมูลต่างๆการแสดงผลตัวอักษรต่างๆที่ในคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆอะนะ
อืม
ที่มีแค่ภาษาอังกฤษกับพวกตัวเลขอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัว ASCII เป็นหลักนั่นเองนะครับ
อา
โดยการ encoding ไม่ได้มีแค่ ASCII มันมีทั้งแบบ
อืม
Unicode อ่ะที่เราใช้กันตามเว็บไซต์
อา หรือว่า ยู ที เอฟ แปด ที่เราเจอกันบ่อยๆ
อ่า พวกนั้นก็ใช่เลยนะครับผมต่อไปครับผมหัวข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของคำว่า encryption นั่นเองครับอย่างแรกเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันแปลงไปแปลงกลับได้
ครับ
แน่นอนว่าใครๆก็แปลงไปแล้วก็แปลงกลับได้ครับมันไม่ปลอดภัยใช่ไหมถ้าเกิดเราต้องการเก็บรหัสผ่านเราไว้ไม่อยากให้เพื่อนรู้อะแต่เพื่อนเห็นข้อความนี้เฮ้ยรู้แล้วมันใช้
ใช่ อ๋อ อา
เบสหกสิบสี่ มันเอาเข้าไปหน้าเว็บปุ๊บทีเดียวออกเลยแต่
อืม
encryption นี้มันจะแตกต่างกันออกไปครับโดย encryption ในที่นี้มันก็คือการที่เราครับผมเก็บข้อมูลแปลงข้อมูลเหมือนกันนี่แหละแต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
key อยู่ครับ
กุญแจในการแปลงนั่นเอง
ใช่ถ้าเกิดเรารู้ key เนี่ยเราถึงจะแปลงมันได้นะถึงจะเรียกใช้งานมันได้นะนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้มันก็คือข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกคนทั่วไปไม่เข้าใจตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเนี่ยของการ
อืม อืม
encryption เนี่ยนั่นก็คือรหัสผ่านแบบ Caesar นั่นเองครับโดยการเข้ารหัสแบบ Caesar นะผมมันก็คือการที่เราเนี่ยบอกว่าตัวอักษรที่เราใช้อยู่เนี่ยจะเลื่อนไปกี่ตัวโดยข้อความที่มันขึ้นมาเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะมันเป็นตัว C ตัว P อะไรเนี่ยลักษณะเนี้ยเราก็อ่านไม่ออกว่ามันคืออะไรใช่ไหม
ครับ
แม้ว่ามันมีบางคำที่พอที่จะรวมเป็นคำได้แต่มันไม่ใช่ข้อมูลจริงๆโดยคีย์ของเราในที่นี้ครับผมก็คือตัวเลขหนึ่งนั่นเองเนาะเพื่อที่จะบอกว่าอ๋อเนี่ยตัวอักษรทุกตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะ
อืม อืม
ในการเข้ารหัสตัวนี้นั่นเองครับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมจากตัว B ก็จะกลายเป็นตัว C จากตัว O ก็จะกลายเป็นตัว P จากตัว R ก็จะกลายเป็นตัว S N ก็กลายเป็น O แล้วก็ไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ
อืม ครับ
ซึ่งเวลาเราถอดรหัสอย่างเงี้ยครับผมเราก็ต้องนำคีย์ตรงนี้เนี่ยเข้ามาแล้วก็ทำย้อนกลับนั่นเองตอนแรกมันบวกขึ้นไปหนึ่งใช่ไหมเราก็ทำการทำไงฮะ
ลบลงไป หนึ่ง ครับ
ลบลงไปหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเป็นแบบตัว A แล้วเงี้ยก็ย้อนกลับไปตัวแรกสุดก็คือตัว
อืม
Z ตัว C bar มาลายนั่นเองเนาะลักษณะก็จะประมาณนี้เนาะและตอนนี้ครับผมเรามาอยู่ตัวที่สามกันดีกว่าครับตัวนี้เนี่ยชื่อว่า
ครับ
hashing นั่นเองครับโดย hashing ในที่นี้ครับผมมันจะแตกต่างกับการเข้าแบบ encryption แล้วก็ encoding เลยซึ่งเจ้าตัว encryption เนี่ยถ้าเรามี key เราก็สามารถถอดมันกลับมาย้อนกลับได้
อืมก็คือ decrypt ออกมานั่นเอง
ใช่ถ้าเกิดใคร สักคนหนึ่งขโมยกุญแจ key ตัวนี้ของเราไปอ่ะเขาอ่านข้อมูลได้เกือบหมดเลยนั่นเองเนาะแต่การ
ครับ อืม
hashing ครับผมมันจะเป็นรูปแบบของการเข้ารหัสทางเดียวนั่นเองครับเข้ามาปุ๊บแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นรหัสเริ่มต้นได้ โดยหลักการพวกนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการเนาะที่ชื่อว่า เอ็ม ดี ไฟว์ อย่างเงี้ยผมที่เขาใช้กันในปัจจุบันเว็บไซต์ทั่วๆไปเวลาเก็บรหัสผ่านเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีนี้กันนะครับแอดมินก็ไม่รู้คนพัฒนาระบบก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ถามว่าพอพูดถึงอย่างนี้แล้วเฮ้ยงั้น
ใช่
hashing ดีที่สุดหรือเปล่าครับพี่คำตอบครับผมก็คือไม่ใช่ครับเพราะว่าแม้ว่า hashing เนี่ยมันสามารถเข้ารหัสได้ทางเดียวนะแต่เราครับผมสามารถถอดรหัสแบบนั้นก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ยผมไล่เลยตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขล้านเลย
อา อา
เออแล้วมันก็จะมีข้อมูลที่ถูกแปลงมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะเอามาเทียบกันว่าเฮ้ย
อันไหนมันตรงกัน
สุดท้ายแล้วอันไหนมันตรงกันถ้ามันตรงกันก็คือมันก็สามารถดูกลับได้ว่าอ๋อรหัสแรกเนี่ยมันคือรหัสนี้นั่นเองนั่นเอง
อืม ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์มา
อ่าใช่ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยการจะถอดได้โอ้ใช้เวลาเป็นกี่ปีไม่รู้พอพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์มาใช้เวลาไม่กี่วันก็อันนี้ก็ต้องพัฒนาในเรื่องของความปลอดภัยอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นไปครับ
นะฮะ ใช่ครับผมและนี่ก็คือสาระเดฟในสามนาทีนะครับผมถ้าเกิดใครชอบถูกใจไงก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมถ้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษเนาะสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวรับลาลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่
ครับ
อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
แพะแพะอันนั้นมันแพะไม่ใช่ลา เดี๋ยวนะลาร้องไงนะ ลาลาลาไปเถอะไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย